เวลาเราด่ากันคือการโยนสิ่งเลวร้ายให้กับคนอื่น เคยไหมครับเคยย้อนนึกสักครั้งไหมว่าไอ้คำด่าที่เราได้ยินมาเนี่ยทำไมเราถึงเจ็บวะ เพราะมันเป็นคำที่เราต้องเจ็บหรือเราเคยชินว่ามันเป็นคำที่ฟังแล้วต้องเจ็บเราถึงเจ็บอย่างเช่นถ้าผมจะด่าพอภัทรพลว่า ไอ้เครื่องไฟฟ้า เจ็บตรงไหนวะ ไอ้เครื่องดนตรี พอก็จะ ไม่ต้องไงอ่ะ ไอ้เครื่องใช้ไม้สอยไอ้เฟอร์นิเจอร์ไอ้พืชผักสวนครัว พ่อก็จะไม่เจ็บ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์พอ ไอ้สัตว์เดียว ทำไมเราเจ็บวะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าใครด่าเราว่าสัตว์แปลว่าเราต้องเจ็บ หรือว่ามันเป็นคำที่มันเจ็บจริงๆลองคิดดูดีๆครับสัตว์มันมีปัญหาอะไรกับเราบ้างเหรอ สัตว์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆสัตว์นั้นนิสัยดีรักสงบและอยู่แต่ของมัน มีไหมเป็ดทั้งเล้ามันคุยกันเอ้ยมันไส้ไก่เรานั่นไปจิกตาแม่งเลยดีกว่า มันเกเรแบบนี้ไหม ยีราฟอ่ะเดินกันอยู่แม่งสิงโตแม่งนอนเหยียบแม่งเล่นเลยดีกว่า ไม่มีมันก็ไม่ละลานใครช้างตัวใหญ่ๆอยู่ในป่ามันก็กินใบไม้เล็กๆมันเอางวงมันมาดึงต้นไม้เล่นไหม สิ่งที่เรายำที่สุดในโลกนี้ก็คือคน ทำไมไม่ด่าไอ้คนไอ้พอไอ้คน เขาจะไม่รู้สึกยังไงไอ้สัตว์พอ ไอ้สัตว์ ทำไมต้องเจ็บวะ ด่าไอ้สัตว์นะไม่เท่าไหร่สัตว์บางตัวนั้นรับกรรมอย่างน่าตกใจมาก สัตว์บางตัวนั้นถูกบาปทั้งหมดในโลกนี้โยนให้มัน ร้อนเหี้ย แม่งอักษราแม่งหนาวเหี้ย รถติดเหี้ย โอ้โหใหญ่เหี้ยแม่งเล็กเหี้ย อะไรที่เป็นสิ่งเลวร้ายโทษเหี้ยหมด เหี้ย เพชรจ้าจะต้องเจ็บเลยเหี้ยเพชรจ้า เหี้ย ไอ้เหี้ยพอ ทำไมพอต้องเจ็บพอครับฟังอย่างเปิดใจให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ กว้างไปถึงเบาะข้างๆเลยแล้วฟังแล้วแล้วพอฟังเหตุผลว่าทำไมพอถึงไม่สมควรจะเจ็บเวลาถูกเรียกว่าไอ้เหี้ยพอ ไอ้เหี้ยพอกับไอ้พอเหี้ยไม่เหมือนกันด้วยนะเป็น adjective อีกแบบหนึ่งผมจะอธิบายใช้เวลาในค่ำคืนนี้ ทุกสิ่งเลวร้ายในจักรวาลนี้เป็นความผิดของเหี้ยทั้งนั้น มามาทำความรู้จักเหี้ยกัน เหี้ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งที่ไม่ได้มีปัญหากับใคร มันอยู่ของมันเงียบๆมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ถามหน่อยเถอะ อย่าว่าแต่สร้างความเดือดร้อนเลย หกเจ็ดร้อยคนเนี่ยที่ประกอบไปด้วยคนดูฟรีครึ่งหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกเจ็บกูสิเจ็บกว่า กูต้องเป็นคนเจ็บกว่า คิดกูเต็มทุกเม็ด กูสิเจ็บ ยิ่งคนเยอะโอ้ตายระดับความขาดทุนนั้นพุ่งปรี๊ดเลยเป็นการจัดโชว์ที่ยอดจองบัตรไม่แต่แต่ยอดขอบัตรสูงปี๊ดเลยทีเดียวปลื้มใจเหี้ย ใครเคยเห็นเหี้ยในระยะเมตรเดียวโดยไม่มีอะไรขวางกั้นบ้างไหมครับ แทบไม่มีเรียกว่าไม่มีเลย ใครเคยนั่งกินเหล้าบ้านเพื่อนแล้วเหี้ยมากัดขาไหม ใครแขวนเสื้อผ้าไว้ในตู้แล้วเหี้ยมาเจาะรูเล็กๆไหม ใครวางขนมไว้ในห้องเก็บในตู้กับข้าวแล้วเหี้ยขึ้นมาตอมไหม เหี้ยบินตอมหน้าใครไหม ใส่ล้อแม็กมาใหม่ๆเหี้ยมาเยี่ยวใส่ล้อแม็กไหม เหี้ยมาขี้หน้าบ้านให้เราต้องทะเลาะกับคนข้างบ้านไหม เหี้ยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับเราเลยทำไมทุกอย่างจะต้องโทษว่าเป็นความผิดของเหี้ยหมดสิ่งเลวร้ายทำไมจะต้องเป็นเหี้ย บางคนค้านว่าอ้าวเหี้ยขโมยไก่กิน แล้วไงอ่ะงูหลามก็กินไก่หมาก็กินไก่ถ้ากินไก่แล้วเหี้ย เค เอฟ ซี ต้องโคตรเหี้ย เพราะแม่งกินกันทั้งโลกผู้พันเซนเดอร์โคตรเหี้ย เพราะ เหี้ยมันผิดตรงไหนอ่ะ สัตว์ที่ทำอันตรายสร้างความเดือดร้อนให้เรามากกว่าเหี้ยตั้งเยอะทำไมไม่ด่ามันไอ้ปวกไอ้ยุงไอ้มดไอ้แมลงสาบไอ้งู นอกจากที่เราจะไม่ด่ามันแล้ว เหี้ยยังต้องรับกรรมแทนพวกนี้ด้วย นั่งกินเหล้ากับเพื่อน แม่งเอ้ยไอ้ยุงเหี้ย ล้อแม็กเป็นคราบเหลืองแม่งไอ้หมาเหี้ย จิ้งจกไต่ข้างฝาอ่ะเฝ้าบ้านแฟนตกใจไปไอ้จิ้งจกเหี้ยไอ้มดเหี้ยแมงวันเหี้ยงูเหี้ยทุกอย่างเหี้ยหมด เหี้ยไม่ได้มีความผิดเลย เพราะนั้นพอครับหลังจากวันนี้ผมเชื่อว่าพอนั้นบรรลุแล้วมันเกิดใหม่ มีใครมาเรียกไอ้เหี้ยพอ พอจะไม่มีปัญหาเลยเหมือนไอ้เหี้ยฟอยไอ้เหี้ยผ้ากุ้งไอ้เหี้ยพีเคเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับคุณผู้ชมทุกคน happy มาที่วงการหนังหนังมากไอ้เหี้ยเอส โหไปได้ทุกคนชัดสตรอเบอรี่ชีสเค้กโอ้ยเหี้ย ทุกคน happy ประทานโทษผมไม่ได้มาหลอกด่าใครนะครับเพราะนั้นเพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหากับคำนี้มาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นนับหนึ่งสองสามจัดเต็มๆไอ้เหี้ยเน็ก หนึ่งสองสาม